รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 นายฉลาด วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ คำนึงถึงบริบทและความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเข้ากับโรงเรียนธนาคาร ดำเนินโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program IEP ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 นิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตรงตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด ระหว่างทางและปลายทาง เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามที่หลักสูตรกำหนด เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้ผ่านกระบวนการเชิงรุก ครูตรวจสอบและประเมินผู้เรียนจากสภาพจริง รวมทั้งให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองเชิงบวก มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการกระบวนการ PLC อย่างต่อเนื่อง นำผลไปใช้แก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และมีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน จัดทำคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ตามนโยบาย Quick Win 7 วาระเร่งด่วน ข้อที่ 1 ความปลอดภัยของผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารจัดการโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ การใช้นวัตกรรมเพื่อการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนา ปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ แนวทางการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อดิจิทัลต่างๆ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสำนักงาน กสทช. จัดให้มีห้องบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง USO Lab เพื่อให้บริการด้านวิชาการแก่นักเรียนและชุมชนใกล้เคียง ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ในด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา นำความรู้มาใช้พัฒนาการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพ มุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มตามศักยภาพ พัฒนาและใช้นวัตกรรมการบริหารจนเกิดผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นเป็นลำดับ ด้านที่ 6 งานอื่นๆ ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 มีการดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โดยนำนโยบายเร่งด่วน Quick Policy 10 เรื่องมาขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องยกระดับผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ให้สูงขึ้น การดำเนินงานตามข้อตกลงส่งผลให้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลการเรียนและทดสอบระดับต่างๆ นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษาที่ได้กำหนดเอาไว้ 2. ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูมีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน 3. ด้านผู้บริหารบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และปฏิบัติงานตามเป้าหมายที่กำหนด 4. ด้านโรงเรียน ชุมชน มีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนและองค์กรอื่น ๆ สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดภัย การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ นายฉลาด วิรุณพันธ์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม